ซื่อๆ นั่นก็กับเล็กหอยซื่อๆ นั่นก็อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ ครับจะได้ก็มาย้ำน้ำกันครับ อุ้ยขากล้องมาเร็วมากพี่น้องตื่นสวย เตรียมพร้อมงามๆเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับ สวยๆอยู่ครับสวยๆอยู่ เมื่อคืนไม่ได้ยักเตรียมเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พบกันคือเก่า กับนักล่าปลากระป๋อง <laughs> ยามมืดๆค่ำๆยามบ่มีไฟ โอ้ยจะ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 สะดุดสะดุด ยาม ยามบ่บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด ก็คือเก่าครับวันนี้ ตามสัญญาไว้จากคลิปที่แล้ว สิมาใส่บ่วงหนูกับหนูคือเก่าครับพี่น้อง ก็ ใส่แล้วตั้งแต่อันทุ่มหนึ่งคือเก่าเลยครับ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่า ค่าแต่ละลอยเละไปทั้งอื่น ไป ร้านค้าแน่ไป นั่งเล่นแน่อย่างแน่ มันก็ จนฮอดตอนนี้ครับสิมายาม ไปครับสิพาไปยามกัน มันสิมีตัวมีเตรียม มี <laughs> มันสิมีตัวมีเตรียมคือเก่าบ่ มันสิมานบ่ สิบ่ได้กับเขาวมื้อเช้าบ่ แต่อันของเมื่อวานก็บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ครับแล้วก็ของมื้อก่อนพุ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ครับ แช่ฟิตไว้อยู่ <laughs> ไปครับเดี๋ยวพาไปยาม บ่วงก็คือเก่าครับบ่วงก็ ยี่สิบหลัง หักไปอีกสองหลังเวลาใส่เสียบไปในดินหัก แล้วก็กับเหล็กก็ประมาณแปดหลังคือเก่า กับเหล็กก็ใส่หอยครับมื้อนี้ หายางเก็บหอยมาเลาะๆนี่นะครับมาใส่ มีแต่หอยใหญ่ๆ <laughs> ไปครับเดี๋ยวพาไปยามกัน ครับพี่น้อง มุนเบิดเข่าเขาเจ้าพี่น้อง หนู นี่ครับควยมัน มุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง ใส่ละ ใส่ไว้ใส่เนี่ยบุพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ไม้ ซื่อๆ นั่นก็กับเล็กหอยซื่อๆ นั่นก็ บ่วงดีดซื่อๆ อื้อ ซื่อๆเลยพี่น้อง นี่ครับกล้วย ไงเลยครับ กล้วยนูหรือมากล้วยบุรุ นี่ก็หอยครับพี่น้องนี่ ซื่อๆอยู่ หมดเจาะเลย <laughs> นี่ก็หอย ซื่อๆพี่น้อง โอ้อยู่ใส่บุหนู หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับผมเดี๋ยวไปหมายต่อไปครับ ใส่ไว้หลายไม้อยู่ครับวันนี้ ครับพี่น้องผม จากที่ไปมา หลายไม้เลย ที่ว่ามีหลาย <laughs> หลายไม้ มิดซีรีส์ทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มานี่ไม้ใส่พี่น้อง มิด อยู่ซื่อๆอยู่ คือจังสิบ่มานนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งลักษณะแล้ว นี่ก็มิด กับเหล็กก็มิด นี่ไม้ครับ ใส่อยู่นี่ประมาณห้าหกหลังนี่แหละพี่น้อง นี่ก็ซื่อๆอู้เบิ่งนี่กล้วยบักใหญ่เลยพี่น้องนี่แปลนคือพอปานนั้น ลาดยาง แต่ก็ซื่อๆ หอยเฮาพูดกับเหล็กซื่อๆ ทั้งนี้ล่ะ ทั้งนี้เป็น โอ้โห ซื่อๆพี่น้องเอ้ย มองดี ว่าหนูมันออกแต่หัวเว้นแล้วบ่บ่รู้ อู้อันนี้ลั่นพี่น้องนี่ นี่ ลั่นแต่บ่ติด โอ้ยแนวใดเนาะ หนูน้อยบ่ นี่ นี่ โอ้น่าสิได้จักแต้มก็บ่ได้เนาะ ลั่นบ่ติดเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวผม ใส่ไว้ขึ้นก่อนครับ โอ้เดี๋ยวจะมาใส่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งสุดท้าย โอ้ยน่าสิติดหรือบ่ติดให้เนาะ เดียวก็ได้ มันแลมันนี่มันต้องไปติดหลังนั้น เพราะว่า ใส่สำรองไว้ ถ้ามันบ่เปลี่ยนทิศทาง โอ้แสดงว่าเปลี่ยนทิศทางอีหลีพี่น้อง หลังนี้ซื่อๆเลยบ่มีหยัง เบิดแหละพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวผมไปใส่หลังนั้นไว้ก่อนครับ ครับพี่น้องผม สรุป คืนนี้บ่มานะพี่น้อง <laughs> มิดซีรีพี่น้องเอ้ย เขางามงามเลยพี่น้องอยู่นี่ อันนี้ไม้อยู่ใต้ครับพี่น้องไม้ใหม่ จากนั้นก็กราบขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยครับพี่น้อง จากนั้นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ถึงว่า บ่มานก็ตาม <laughs> ถ้าสิหากินมานซุมื้อมันก็สิ จังเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มานก็ มื้ออื่นก็อาจสิมานได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับถ้ารุ่นมื้อเช้าครับ คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผม วันนี้ตื่นสวยพี่น้อง มาหมายแรกอะ น่าจะติดครับพี่น้อง เยอะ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  นี่ครับทุกคนทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้ครับ ครับจะได้ก็มาย้ำน้ำกันครับ อุ้ยขากล้องเร็วมากพี่น้องตื่นสวยฝ้าวแห้งครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับหมายเลขของเรา ตื่นสวยครับหกโมงสิบแล้ววันนี้ ใช่ละ นี่ครับพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดไปเนาะ อุ้ยถืออย่างมั้งน่ะ ถือเอวถือขา หรือถืออย่างหู ครับพี่น้องเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ขาขาตั้งกล้องมาเร็วมากพี่น้อง ครับพี่น้องผม สรุปหมายเลขเขา ได้แต้มหนึ่งครับ แต้มพองงามเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับ สวยๆอยู่ครับสวยๆอยู่ เมื่อคืนไม่ได้จักแต้มนะครับโอ้ถ้าต้นเสาได้จักแต้มหรือสองแต้มนี่พอดีครับพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้ตื่นสวย ยานมาทันงานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ไปครับ มื้อนี้ฟ้าวจักหน่อยครับ ยานมาทันงานครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศเขานาซีได้เกี่ยวแล้วครับใกล้ๆเลยเหลืองเบิดเลย ไม้ของเขาก็นี่ครับนี่พ้นกระสังกระสี ไปครับไปเบิ้งไม้ต่อไปครับเหลืออีกสองไม้สามไม้ ครับพี่น้องผม ฮอดไม้ที่สองแล้วครับ ใส่บุ ใส่ไปใส่ในบุพี่น้อง กับเหล็กของเฮาซื่อๆ เอ้ยพี่น้องเอ้ยซื่อๆเลย อันนี้ นี่ใส่ละ นี่ นั่นกับเหล็กพูด ซื่อๆพี่น้อง หนูบ่กินหอยวะตรงนี้ หอยหากินเต็มอยู่ แต่ว่า โอ้เขาบ่ติด นะครับเดี๋ยวผมพาไทยเบิ่งก่อน นี่ใส่ใส่เนาะ นั่นนั่น อ้าว ว่องนี่หายพี่น้อง ใส่ใส่ละ บ้องเสียพี่น้อง หรือว่าผมหาไม่เจอ โอ้ปุ่น ซื้อๆทางเป็นดิน กับเหล็กก็ซื้อๆมาทางนี้ครับพี่น้อง ผมมีเสียงจูดเสียงแจ๊ดอย่างเลยพี่น้องซื้อๆนั่น กับเหล็กก็ซื้อๆ บ่วงนี่ก็ซื้อๆเอ้า หนูออกบ่มานี่ อุ้ย เสียละหอย หอยอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ เอ้า โอ้กับเหล็กซื่อๆพี่น้อง ครับผมเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม ตอนแรกว่าจะถ่ายอีกอีกอันช็อตหนึ่ง มิดซีรีเลยครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็มันสวยนะครับพี่น้อง เจ็ดโมงแล้วครับตอนนี้ ผมต้องเฝ้ากลับบ้านครับ ครับ วันนี้เขาก็ ไม่ค่อยมาเนาะพี่น้องเนาะได้แต้มเดียว เมื่อคืนก็ไม่ได้ มาได้ตอนเช้าแต้มหนึ่ง ใส่ละหนู ยายก็กราบ ขอบคุณ ผู้ที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับพี่น้อง อุ้ยออกยากพี่น้อง เขามารับชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง แดดแห้งแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ครับจังไดก็ พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อู้ห้อยตีนหนูบักแง่นะครับพี่น้อง หนูตัวนี้มัน นี่ หนูตัวนี้มันบอเลนน้ำมันบอเลนแบบทางเดียวนะครับ มันเลนสะเลนไซ ห้อยตีนเต็มอยู่ กับกับว่าเขา ใส่หอยก็ได้กับบ่เขา บ่วงก็บ่ถือ ถึกยากครับ หรือว่ามันหูหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้อง โอ้ยยะ ครับเดี๋ยวผมเอา ผลงานให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเขา แต้มเดียว ถือว่า แต่ว่าถือว่างามอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามครับอ้วนปุ๊เลยครับนี่ เป็นตะมันอยู่ครับตัว น้อยสิ แต่ก็ไม่น้อยไรครับหนูรุ่นๆครับพอดีพอดีครับ ครับจังไรก็กราบขอบคุณอีกเท่านึงครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ